วัสดีค่ะ PhooTran Channel วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมใกล้ช่วงเข้าพรรษานะคะ ทางวัดเนี่ยเขาก็จะมีจัดกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา ที่วัดพระปฐมเจดีย์เนี่ยก็มีกิจกรรมนี้เหมือนกัน โดยที่ทางวัดก็เตรียมเทียน เตรียมกระทะ เตรียมอุปกรณ์สำหรับพุทธศาสนิกชนที่จะมาร่วมหล่อเทียนเข้าพรรษานี้ ก็จะมีให้ทั้งสองจุดเลยนะคะ ก่อนจะเข้าไปกับ องค์พระปฐมเจดีย์ก็มาแวะหล่อเทียนพรรษาด้านขวามือกันก่อน อานิสงส์ของการหล่อเทียนพรรษาของไทยเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ เขาเชื่อกันว่าการให้ทานด้วยแสงสว่างเนี่ย จะได้อานิสงส์ส่งผลให้เรามีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดและชีวิตรุ่งเรืองดั่งแสงเทียน ท่านใดมาก็อย่าลืมมาตรงจุดนี้หล่อเทียนพรรษาด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุค่ะ <laughs> ทางวัดมีมาตรการด้านสาธารณสุขต้องผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อก่อนเข้าไปนะคะ ทุกคนก็สบายใจได้ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะมีจุดให้ถวายปัจจัยตามกำลังศรัทธาของเราเพื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนเนี้ยไปกราบขอพรกับหลวงพ่อพระร่วงหรือว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์
อะไรก็แล้วแต่จะสมปรารถนา ที่สำคัญที่สุดถือว่าจิตใจของท่านสูงส่ง จิตใจของท่านมีเมตตาสูง จิตใจของท่านนะ มีความสุข ต่อครอบครัว ต่อลูกหลาน ขอโมทนาบุญครับสาธุทุกท่านนะ ขอโมทนาบุญ ท่านผู้แสวงบุญ คานออกจากบ้านไป เมื่อตอนหนุ่มๆเนี่ยเขาเคยจำได้ว่ามีขุดบ่อเอาไว้หลังบ้าน เป็นบ่อเลี้ยงปลา
หลังจากกราบหลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์นะคะ ทักษิณาวัดเลี้ยวขวาเราก็มาเจอจุดทำบุญ ให้จารึกชื่อผ้าห่มองค์พระปฐมเจดีย์ ซึ่งทางวัดเขาจะมีการจัดกิจกรรมห่มองค์พระปฐมเจดีย์ทุกปี เราก็ได้โอกาสนี้เลยนะคะ เขียนชื่อถวายปัจจัยร่วมบุญกัน อนุโมทนาสาธุค่ะ องค์พระปฐมเจดีย์ในปัจจุบันมีความยิ่งใหญ่สง่างาม ตามประวัติ ระบุว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งท่านสร้างครอบองค์เจดีย์เดิมไว้2องค์
เด็กเดียวกัน
เดินออกมาจากวัดพระปฐมเจดีย์นะคะ เดินตรงไปเนี่ยก็ไปถึงสถานีรถไฟนครปฐมได้เลย
ทำเองเหรอครับคุณลุงใช่ครับ
ของกินเยอะแยะระหว่างทางนี่คือ ได้กินได้เที่ยวได้ทำบุญไปในตัวเลยค่ะ
ทำบุญที่พระปฐมเจดีย์นะครับ ก็เลยขากลับก็เลยแวะ ทาน กับข้าว หน้าวัดพระปฐมเจดีย์ บรรยากาศกำลังดีครับครึ้มๆไม่ร้อนมากครับเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเรา
จบไปแล้วค่ะกับทริปท่องเที่ยวองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมในวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ